ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญสามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน หมดเวลากับการเติมแบบเก่าไม่ต้องฝากเปิดแพ็คอีกต่อไป รวดเร็วและปลอดภัยมีเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ
โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็ทำการสอนอัพค่าพลังนักเตะใหม่ทั้งหมดที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ในส่วนของวันนี้นะครับก็มีมาทั้งหมด 2 แพ็คเลยด้วยกันนะครับก็มีใครค่าพลังตันเท่าไหร่กันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยเลยกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมด้วยกันนะครับมาเริ่มรับชมกันเลยทุกคน อย่างที่บอกไปนะครับว่าวันนี้คือเพิ่มเข้ามาถึง 2 แพ็คเลยด้วยกันนะครับนั่นก็คือแพ็คของ Fans' Choice Young Stars นะครับอันนี้ก็คือเป็นแพ็คของดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะครับ มีมาทั้งหมด 11 คนเลยด้วยกันตามภาพนี้เลยนะคนก็เปิดได้ใครกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และต่อมาแพ็คที่ 2 คือแพ็คของ Fans' Choice เอเชียนะทุกคน อันนี้ก็เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาวันนี้เช่นกันนะครับสำหรับแพ็คของดาวเด่นยอดเยี่ยมของเอเชียนะครับมีมาทั้งหมด 11 คนตามภาพนี้เลยเช่นกันนะครับก็รวมทั้งสิ้นคือมีมาทั้งหมด 2 แพ็ค 22 คนเลยด้วยกันนะครับก็มาดูเลยกันนะครับว่าจะมีใครค่าพลังตันเท่าไหร่กันบ้างแล้วก็อัพยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มที่แพ็คดาวรุ่งกันก่อนเลยแล้วกันนะทุกคนเริ่มที่คนแรกนะครับเป็นในส่วนของจารุจิดอนนารุมานะครับมาตำแหน่งของผู้รักษาประตูทุกคนเวตันอยู่ที่ 98 เลยนะครับอันนี้คือค่าพลังรวม boost แล้วนะทุกคน ต่อมาคนที่2เป็นจามอโมเซล่านะครับมาตำแหน่งของกองกลางตัวรุกหรือว่า AMF นะครับก็ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 98 เช่นกันนะครับ ต่อมาคนที่ 3 เป็นยวนคนเดจาก FC บาร์เซโลนาคนมาตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า CB นะครับเวลตันสูงสุดอยู่ที่ 99 เลยนะทุกคนต่อด้วยเอแดมิลิเตานะครับมาตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กเช่นกันนะครับเวลตันสูงสุดอยู่ที่ 97 เลยด้วยกันนะครับสำหรับเอแดมิลิเตาจากเรอัลมาดริดนะครับ ต่อมาคนที่ 5 คนเป็นในส่วนของ มัตไทเดลิกจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับมาตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า CB เช่นกันนะทุกคนค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 97 เลยนะครับ และต่อมาเป็นฟิลโฟเดนนะทุกคนมาตำแหน่งของปีกซ้ายทุกคนเวลตันสูงสุดอยู่ที่ 99 เลยนะครับสำหรับฟิลโฟเดนจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ และต่อมาเป็นเจ้าหนูเบรดี้ทุกคนมาตำแหน่งของกองกลาง CMF นะครับ ก็เวลตันสูงสุดอยู่ที่ 98 เลยนะครับและก็ในส่วนของ ราฟาเอลเลอานะทุกคนอยู่ที่ 97 นั่นเองนะครับ และ 3 คนสุดท้ายก็คือในส่วนของอัลฟองโซเดวีนะครับมาตำแหน่งของแบ็กซ้ายครับทุกคน เวลตันอยู่ที่ 98 เลยนะครับแล้วก็กราเบียลมาติเนลลี่มาตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งซ้ายนะครับค่าพลังสูงสุดก็คืออยู่ที่ 97 เลยนะครับสำหรับกราเบียลมาติเนลลี่จากปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ และคนสุดท้ายของแพ็คดาวรุ่งก็คือมอยเซสไครเซโดครับทุกคนมาตำแหน่งของกองกลาง CMF นะครับเวลตันสูงสุดก็คือค่าพลังอยู่ที่ 96 เลยนะครับสำหรับมอยเซสไครเซโดจากไบรตันนะครับก็ทั้งหมดประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแพ็คของดาวรุ่งนะครับก็สามารถอัพตามภาพที่ผมได้เรียงไปได้เลยนะครับสำหรับแพ็คของ Fans' Choice Young Star หรือว่าดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะครับ ก็เปิดได้ใครกันเลยบ้างหรือว่าอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับแพ็คของ Fans' Choice Young Star นะครับ ต่อมาแพ็คที่ 2 ก็คือแพ็คของ Fans' Choice เอเชียคนหรือว่าดาวเด่นยอดเยี่ยมของเอเชียนะครับในภาพหน้าปกก็คือนำทัพโดยซอนเฮืองมินนะครับมิโตมะและก็ธีรทรบุญมาทันนะครับ ก็มาดูแล้วกันนะครับว่าจะมีใครค่าพลังตันเท่าไหร่กันบ้างและก็อัพยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มที่คนแรกเป็นในส่วนของซอนเฮืองมินนะครับมาตำแหน่งของปีกซ้ายครับทุกคนค่าพลังสูงสุดทะลุ 100 เลยนะครับสำหรับซอนเฮืองมินจากท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ ต่อมาคนที่ 2 เป็นคาโอรุมิโตมะนะทุกคนมาตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งซ้ายนะครับ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 96 เลยนะทุกคน และต่อมาคนที่ 3 เป็นโทมิยาสุนะครับมาตำแหน่งของแบ็คขวาทุกคนเวลตันสูงสุดอยู่ที่ 97 เลยด้วยกันนะครับและต่อมาเป็นกวางฮีชานทุกคนมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 95 ครับทุกคน ไปดูต่อแบบไวๆเลยแล้วกันนะครับต่อมาคนที่ 5 ของแพ็กเอเชียนะครับเป็นในส่วนของตาเรมี่คนมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าเช่นกันนะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 96 เลยนะครับทุกคนและก็ต่อด้วยในส่วนของฟูรุฮาชินะครับตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าเช่นกันครับทุกคน ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 95 เลยนะครับสำหรับฟูรุฮาชิจากเซลติกนะครับ และต่อมาเป็นลีกวางอินก็ทุกคนมาตำแหน่งของกองกลางตัวรุกหรือว่า AMF นะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 96 เลยนะทุกคนและก็คนต่อมาเป็นผู้รักษาประตูนะครับนั่นก็คือนากามูระนะครับ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 93 ตำแหน่งของผู้รักษาประตูหรือว่า goalkeeper นะครับ ไปดูกันต่อทุกคนต่อมาเป็นอูอิดะนะครับ มาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าอีกหนึ่งคนนะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 93ทุกคนปิดท้ายด้วย 2 คนสุดท้ายนะครับเป็นนักเตะจากทีมชาติไทยครับคนนั้นก็คือธีราทรบุญมาทันนะครับมาตำแหน่งของแบ็กซ้ายครับคนเวลตันสูงสุดอยู่ที่ 92 เลยนะครับสำหรับธีราทรบุญมาทันปิดท้ายด้วย สุพนัทเหมือนตานะครับมาตำแหน่งของปีกขวา RWF นะครับค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 90 เลยนะครับสำหรับสุพนัทเหมือนตานะทุกคน ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแนวทางการอัพค่าพลังหรือว่าวิธีการอัพค่าพลังให้ตันสูงสุดหรือว่าค่าพลังสูงที่สุดของแพ็ค Fans' Choice ทั้ง 2 แพ็คนะครับ ก็มีใครเหมาแพ็คกันบ้างหรือว่าเปิดได้ใครกันเลยบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับแต่เมื่อเปิดได้แล้วนะครับก็อัพตามที่ผมได้เรียงไปได้เลยนะครับจะได้ค่าพลังที่สูงที่สุดและโหดที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับ หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.